เบิ่งคนเมาเด้อ <laughs> อย่างซิ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดฝรั่งเมา <laughs> ฝรั่งเมาครับ <laughs> ฝรั่งเมาพี่น้องแมว เบิ่งเอาโลด ขอบอกว่าฝรั่งเมา
Amore, non parlare male io, ok?
No, not parlare male.
Io parlare, io Mao, no, no meu, no meu, Mao, amore. Amore.
<laughs> ฝนก็ตกหิมะก็ลงเบิ่งแหน่ <laughs> พากูมาลองคาราโอเกะ
Dove parlare? Dove? Dove?
No มิมีเซนี่ no คาราโอเกะ ฝนเบิ่งพี่อ้าย แม่ลูกหมอแล